อึ๊บไม่เฮสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ARMCINEMA นะครับผม
โอ้โอ้เช้านี้ใจเต้นแรงกว่าทุกวันไม่เหมือนทุกที และในสมองมี
ห่างหายไปนานมากเลยนะครับ ผมไม่ได้มา reaction หนังใหม่หรือมารีวิวหนังนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่างซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่เราจะได้ดูกันภายในปีหน้านะครับ ปีหน้าถ้าคาดเดานะครับผมประมาณปีหน้าได้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา reaction ตัวอย่างซีรีส์วายผมกับผีในห้องตัวอย่างที่111จั่วหัวว่าเป็นตัวอย่างที่1เนี่ยก็คาดเดาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะมีตัวอย่าง2ตัวอย่าง3เนี่ยแน่นอนนะครับผมก็เขาจั่วมาขนาดนี้ตัวอย่าง1 <laughs> เขาจั่วขนาดนี้นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมได้ insert ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ถึงผมจะไม่ใช่สายอ่านนิยายนะครับผมแต่ว่าจากข้อมูลที่ผม insert มาเนี่ยซีรีส์วายเรื่องนี้นะครับสร้างจากนิยายดัง ชื่อเดิมของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือผมและผีในห้อง แต่ว่าในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยเปลี่ยนเป็นผมกับผีในห้อง เปลี่ยนคำแค่นั้นเองนะครับผม เจ้าของนิยายเรื่องนี้นะครับถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยเป็นของคุณลาฟาเอลนะครับผมถ้าชื่อผิดก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เรื่องนี้ก็นำนิยายดังผมและผีในห้องมาสร้างเป็นซีรีส์เป็นผมกับผีในห้องนะครับผมส่วนดารานักแสดงก็มีคุ้นหน้าบ้างแล้วก็ไม่คุ้นหน้าบ้างนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันว่านักแสดงจะมีใครบ้างแต่ณตอนนี้เนี่ยมา reaction ก่อนนะครับผมมารอดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย เพลง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเลขที่ 88 ค่ะ
บ้านก็ยังดูสวยไม่เก่ามากนี่คะ
สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันถูกซ่อมปิดไว้หมดแล้วล่ะค่ะ อย่างว่านะคะถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีใครมาเช่า จริงไหม
อุ้ย โอ้โห หนัง horror ชัดๆ
มันก็มีบางอย่างนะมึงที่กูไม่ได้ทำแต่พอกูตื่นขึ้นมาแล้วกูทำเพราะรู้สึกเหมือนมีคนอื่นอยู่ด้วยอะที่ไม่ใช่เราสองคนอะแม่ ถ้ากูพิสูจน์เรื่องนี้ได้อะ กูจะได้ออกจากบ้านหลังนี้สักที
กูก็พอมีวิธีให้มึงเห็นนะเว้ย ชิรากามิซัง โออิเดกุดาไซ
โอ้โห ฮะ โอ้โห
ถ้ามึงเห็นอ่ะ มึงจะเห็นตลอดไป
กูจะลองดู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูขอโทษนะเว้ยพัด กูไม่ได้ตั้งใจทำให้มึงกลัว นี่กูไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหม กูมีเรื่องอยากให้มึงช่วย
โอ้โหเปลี่ยนอารมณ์ไวมาก
มึงพอจะรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับกูตอนก่อนที่กูจะตายบ้างปะ กูก็จะช่วยมึงเท่าที่กูทำได้นะ เผื่อวันหนึ่ง มึงจะจำความฝันของมึงได้เหมือนกัน
ผมกับผีในห้อง พบกันเร็วๆนี้ โอ้โห โอ้โห ถือว่าน่าดูสุดๆเลยล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ความรู้สึกหลังดู trailer ตัวแรกไปนะครับสำหรับผมกับผีในห้อง Something in My Room นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่า เฮ้ย เปิดมาค่อนข้างน่าสนใจแล้วนะ ช่วงแรกเนี่ยมันเปิดมาแบบโอ้โห เป็นหนัง horror สยองขวัญเลย มี jump scare อยู่จังหวะหนึ่งนี่แบบโอ้โห เกือบตกใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ตกใจแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ มันตกใจเพราะเสียงนะครับ แต่พอช่วงหลังมาปุ๊บ พอพี่นัทโผล่มาปั๊บ มันเปลี่ยนโหมดเป็นแนวโรแมนติกหวานๆฟินๆเลยนะครับผม โอ้โห เขาจั่วมาขนาดนี้เนี่ย เชื่อได้เลยว่าเราจะได้ดูซีรีส์ผมกับผีในห้อง 2 โหมด 2 อารมณ์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หนังผีสยองขวัญ อารมณ์หนังรักโรแมนติก ได้เห็นอะไรแบบนี้กันอย่างแน่นอนนะครับ จากเท่าที่เราในตัวอย่างเนี่ย mood and tone อะไรต่างๆนี่แบบโหผมว่าได้นะ ขอชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการวางแสง ช่วงแรกๆอย่างที่ผมบอกไว้ว่าเขาให้อารมณ์เป็นแบบหนังผีสยองขวัญ เรื่องของแสงไฟสีเสียงนะ ก็ทำให้เราแบบว่า อารมณ์มันแบบดูหนังสยองขวัญอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ พอมาถึงช่วงเกือบท้ายๆเนี่ยมันเปลี่ยนแนวเป็นโรแมนติกฟินๆเนี่ย อารมณ์เรื่องของภาพเรื่องของมุมกล้องเรื่องของแสงสีไฟเฟยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาแบบ mood tone แบบใสๆใสๆอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเรื่อง production เนี่ยสอบผ่านมากๆเลยละครับ คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่าเรื่องของการแสดงของพี่ๆนักแสดงในแต่ละคนบวกกับเรื่องบทที่หยิบจากนิยายหรือการ์ตูนชื่อดังเนี่ยมาขยายเนื้อเรื่องให้เป็นเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยเขาจะเล่าออกมาอย่างไรนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไป จากเนื้อเรื่องสั้นๆของผมกับผีในห้องนะครับ ก็จะเล่าถึงเมื่อบ้านเช่าหลังใหม่ที่ย้ายมานำพาให้เจอกับดวงวิญญาณความจำเสื่อม การช่วยเหลือบนเงื่อนไข 49 วันหลังความตายจึงเริ่มต้นขึ้น อันนี้ก็เป็นความรู้สึกสำหรับผมนะครับที่ไม่เคยอ่านนิยายเลย แต่เป็นสายแบบดูซีรีส์อะไรอย่างนี้ ผมก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรื่องค่อนข้างน่าสนใจดีนะ บวกกับตัวละครน่าดูเลยล่ะครับ น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็อยากรู้เลยว่าการแสดงต่างๆของนักแสดงแต่ละคนในเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องนักแสดงที่ผมเคยพูดไว้ในข้างต้นนะครับว่ามีทั้งคุ้นหน้าบ้างและไม่คุ้นหน้าบ้างนะครับ เอาเฉพาะดาราที่ไม่คุ้นหน้าก่อนเลย มาเริ่มที่พี่แปลนก่อนเลยนะครับผมที่เล่นเป็นพี่พัฒน์ในเรื่องนะครับผม แล้วก็มีพี่กรีนพงศธร ส่วนดาราคนอื่นที่ผมคุ้นหน้าอย่างดีและรู้จักไปอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นพี่นัทสุพนัทนะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีในบทบาทของพี่โซโล่จากเรื่อง Oxygen The Series นะครับผม แล้วก็มีพี่ฝ้ายสุมิตานะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีในบทบาทของพี่หยงจากภาพยนตร์เรื่อง Where We Belong นะครับผม แต่ว่า Where We Belong เนี่ยพี่ฝ้ายมาเป็นดารารับเชิญนะครับ แล้วก็มีพี่บิ๊กธนกรนะครับผมที่ทุกคนรู้จักกันดีในบทของพี่ปาลาวีจาก Gen Y The Series Season 2 แล้วก็มีดารารุ่นใหญ่อย่างพี่ตุ๊กชนกวนันท์นะครับผมที่เล่นเป็นแม่ของพี่พัฒน์ในเรื่องนะครับผม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผมกับผีในห้องนะครับ ตัวอย่างแรกก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม มีทั้งความสยองขวัญ มีทั้งความฟิน เราได้ดูอะไรกันอย่างนี้แน่นอนนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีตัวอย่าง 2 ตัวอย่าง3อีกไหม และเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ ก็ต้องรอคลายล็อกกองถ่ายทีนึงนะครับ คลายล็อกกองถ่ายเมื่อไหร่ เราก็จะได้ดูเมื่อนั้นนั่นแหละครับผม รอติดตามให้ดีนะครับ ส่วนผมเนี่ยรอดูเลย เพราะว่าชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ยิ่งมีความเป็นสยองขวัญเข้ามาอีก โห อย่างชอบเลยครับ รอติดตามให้ดีนะครับผม ก็ขอจบการ reaction กันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบผมทำคอนเทนต์ซีรีส์วายหรือซีรีส์ยูริหญิงรักหญิง ในระหว่างที่อยู่กักตัวอยู่ห้องโรงหนังปิดนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe หรือถ้าไม่อยากพลาดแม้แต่วินาทีเดียวก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Attention 二人の Love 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 Come on with me Love Attention あなたに Love Attention 二人で Love Attention คนน่ารักจะไม่ให้เธอต้องเหงาแต่โปรดอย่าทำฉันเศร้าขอจองเธอไว้ได้หรือเปล่าเธอไม่ว่าอะไรเธอจะจับมือฉันไว้ก็ได้ถึงมันจะค้านเท่าไรก็ยอม